อ๋อ เต็มเบิดถุงอ่ะอ้า เห็นบ่เต็มหอดน้อง
โอ้
ลุ่มบ่ได้พอ
เออ
อ้า พี่น้อง พี่น้องสบายดี สบายดียามเช้าๆจ้ะป้าลุงพี่น้อง ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้อันเมื่อวานนี่หมองซุมเฮาขุดกระปูนะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งน้ำเต็มเลยสามไห่สามสามไห่แล้วก็ในห้องในหยังจักมันมาแต่ไสเมื่อคืนนี่ โอ้ย
เออมันก็ล้นอยู่แล้วเนาะ
ฮะ
บ่ได้เอาผ้ายางมาปิด เออเอาผ้ายางไปปิด
หมองเขาขุดกระปูเมื่อวานนี่นะ
สบายดียามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าโอ้คักอีหลี
แสงตะเวนนะนะ
นอนนาพี่น้องเมื่อคืนบ่ได้เมื่อบ้าน
อัน แสงตะเวน
แสงตะเวนจ้าจากบาทเด้อ
แสงตะเวน แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือไม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนเอกท่าถ่ายรูปหวานแวว น้องปล่อยเมื่อใจยันบ่เหลือแนว มันอายนัดมา หาแต้มบอกลา หา กัน เอิ้นมาทางไหน
เออนี่แหละเขาจะเอาน้ำมาสายเทิงบ้าน
เออ เขาจะเอามาใส่ใส่วะ มีเขาบ่ได้หัน
เออเขาจะเอาใส่เขาเดี๋ยวก็ลดลงมา หลายเนาะ
อืม
เจอกับหน้าหลักขาด ที่สองนิ้ว
โอ้ยย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งอันแสงตะเวนไป
โอ้สิ นี่ล่ะไปหาหดพัก มันจะสวย เลยเว้นงามพี่น้องยามเช้า
พออยากไปเบิ่งในน้ำนะหันนะ
เออ ดอน
ใครในสยาม วิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำของเนวา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักมา ยืนดึงฟ้ามันเบิดแหงลาแล
ไปไปหดพักไป
โอ้
หดผักพี่น้องมัน โอ้ต้นม่วงกำลังหักกำลังเป็นหมาก
อ้า ดอกม่วงเฮานะ
กำลังเป็นดอก
เนี่ย อันนี้ของม่วงสามฤดูเลยนี่ ต้นมะม่วง สามันมันเป็นอยู่สามเถื่อเอ้ยน้ำก็บดเอาใส่ ใส่น้ำอยู่ผมไปกินน้ำนี่
เดี๋ยวยังหิวหด
นี่หางหมูแดงน้ำเด้อ
แดงก็เอาไม้มาเย่ มาเย่หางมดแดง
เด็กเอามาใส่หมองมันงามมันก็งามเนาะอันผักบัวแม่นี่
อืม
โอ้ยหญ้าเต็มอยู่เนี่ย
ใช่เนี่ย
อันนี้นะกกอันนี้นะ
โอ้ธรรมดาแม่นบ่
ลกแดงบ่ลกบ่ ขี้กาขี้หูมันก็บ่ได้ดีเนาะอันนี้เนาะ ไปพดมาพด
ลำดอกเข้า
ดีเอามาให้ยายผักใส่ให้เป็ด
อืมนี่โล
จะว่ามันพอดีบ่ เฮ้ย
หืม
พอดีแล้วบ่จ๊ะ
เออ
ลีออกดอก นี่แหล้วเมื่อให้ยายพักให้ ใส่ปนกับพามให้เป็ดให้ไก่ มันกันบรรยากาศดีไปแนวหนึ่ง ตื่นเช้ามากก็เห็นตะเวน งามก็งามแต่ ตะเวนตกกับตะเวนนะขึ้นสะบัดงามแต่ พักมาบัวมาอื้อเฮานะเท้า
อืม
งามมะลิสิได้กินนะ อันนี้ผักกะหล่ำดอกพี่น้องเอ้ย ผักกะหล่ำดอก กะหล่ำดอก อาทิตย์ขึ้นของไทยในสยาม อยู่งามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำของมันนี่มองมา โอ้ยยังมาเศร้าร้องเพลงบ่ม่วนเด้ สาวคนไทยอำบนีคนลา โอ้ย ยืนคอยท่า
โอ
มันเบิด้แหงลาลอยเฉพาะมันเบิดมันเนี่ยดอกหนึ่งตัวน่ะ
ตัวอะไร อืมตัวบักใหญ่เลย
นี่ไม่จอยบ่สมรอคอยท่า
ทีเบโจไดพี่น้องเอ้ยมากินของเฮา
คำสัญญากลางคืนนะพ่อเอ้ยมา
ว่ามีโคมให้เนาะบ่ได้โคมมา
โอ้มาแรงนะนอนหน้าอีกเด้อโอ้ยบ่ได้กินดอกอันนี้เฉพาะมันเบิด
อืมมันเยืองลงแรง
เออมาแรงเอา โคมเด้อ
เฮ้ย
เอ้า
มันว่ามันมีมันสิมีเป็นหมู่ได้
เออ ต่อเฮายังนี่นี่จนเบิดนี่นะตัวนี้นะ
เออ อืม
น้ำตาไหลลงยาวยาวเป็นและดอกชุดหัว
เนี่ยกำลังจูมบุอยู่นี่ อืม
มาสิเมื่อจะมาเด็ดเอา ให้เป็นล้อไฟหา คำสัญญาบ่มีความหมายจากเรา
ให้เป็ด
ตัวให้คอยและใจน้อย บ่เป็นให้ อาย ยืนคอยหายืน เรือสักดาวสักดาว มาตายมือไม่ของแขนเอิ้นว่าแฟนคนกันเรื่อง ทั้งปัญหาน้ำตาใหญ่หลังคิดว่าเขายังบ่สมน้องหาแพ้
อืม
ถ้าวันแดงหัวมันมา ถ้าแต้มสดใส บอกไหล แดงตา อีทุ่งยืนเดียวได้อะตาย เมื่อนี้ฮับหายถ่ายรูปบ่เป็น
เก็บไว้
ตา ใจ
ให้เป็ด
บ่แน่นคือสีแต้มหา เห็นไหมหมดหน้าง่ายแค่น้อใจชาย ยามมาเศร้าลองบ่อยากได้ คอมยังนอนอยู่ โอ้ยงามอีหลีพักอันนี้เฮา โอเคเป็นเชยปลูกกับประเทศไทยได้นี่นะ เพื่อนน่ะยังนอนอยู่เฮ้ยยังบ่ได้ปลูกเพิ่น
เก็บไทยวันละตื่นพี่น้อง
<laughs> หมดความหมายคือตอกคือแสง ความหักอ่อนแหงมันลาลอยหายใจ ภาพเขียนชื่อสามพันปีบ่เลือนหาย อันนี้ก็แม่นได้เพิ่นปลูกนะเนี่ย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปบ่าวเทพไทยได้ปลูกอันนี้นะจังว่ามันเป็นแบบนี้
เก็บไทย
ขึ้นรุดลง
ใส่ปลูกกระเทียม
ญาติแม่ปับปุบปับ เบิ่งที่ของกันลาหัวไทย ยังไงสุ เบิ่งคิ้วโค้งกันลาหัวไทย น้ำตาไหลลงยา ลมหนาวตามหัวใจตึง ลมหนาวตามหัวใจตึงนอนหัวคิดถึงกระเดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งหูมันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตื่มใส่กัน มีคนกอดกันให้โลกคนหู ยืนเคียงคู่เที่ยวพี่หวานซ้ำ ชายจะดำสร้างคำลงได้ คนเห็นหน้าภาพบาดใจ เจ็บละอายเออเออนะ ชอบเพลงพี่น้องเลย ชอบเพลงยังมาเศร้า งามเพลงอลีเด้อจ้า พี่น้องป้องป่ายพี่น้อง
หอมสุด
เหม็น
ดอกผักกาด
คือดอกไม้เนาะ ดอกดาวหงดาวเฮืองผัดหอม พอ
หมดแล้วพี่น้อง
ปะไปเกลือไก่ปะเอาง้อหม้อเฮ้ยพระเอกเขาตื่นเลย
เทพไทย
พระเอกน้อยตื่นเลยไปเอามันได้ไหม
เอ้ย
ไปปะไปไปไปเกลือไก่ปะ
เอ้ย ฮะ เฮ็ดไทยให้กระตื่นปะลุงเอ้ย จะลงมาบ่ อีกยามเช้านะ มาสีเก็บไทยหลาย
อันนี้ป่าลูก
เก็บไทยเฮ็ดนอนนาบ่ ไทยนอนนาเนาะเมื่อคืนนี่เซเบิ่งเอา เอาโอ้หมู่เราหลายพี่น้อง สมาชิกสมาชิกประเทศไทย
เพื่อนนะพ่อแม่ไปใช้กับไปนั่นนั่นกันนะ
อืม
เออโหอาลี ตื่นมากเห็นยิ้มแป้นแป้น ตัวนี้ก็งามคือหมูมันอยู่ตัวนี้ตัวใดมันกินขาวทัน สองอันนี่นะมันเนี่ย สองสามโตงามนะต้องเข้าไปคุดกระปูหมู่บ้านนี่นะหนึ่งสองสามสี่สามไห่ เห็นบ่วะนี่
มาของพี่
เห็นละบัดนี้
ไปบ่บุญมาทน
เมื่อนี้เมื่อนี้เทพไทยสิไปบุญวันโพนอีกพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ยังบ่ทันแม่นมือสุดท้ายได้มืออื่นมือสุดท้ายพี่น้อง วันนี้วันที่สี่ จะสิไปซื้อไปช้างอีกลูกโอ้ยเบิ่งเบิ่ง เทพไทยมาลัดงัว
ไทย
โผมันไปแหละ
แอะ
พอบางไปก่อยงัว มาไหม มาลัดงัวลัดงัว ไก่ก็เป็นภาคพี่น้องเอ้ย เอิ้นมากินข้าวกับบ่มา ไก่นะติดภาคเดียวนี่นะเบิดหลายโตแล้วไก่สาวสุปนีนะโอ้ยตะกะบาบ
ใหญ่ตามโลกแม่มันไป ไปไป มันมีอะไรกินดอก
มันสิออกแล้วบ่จักวันที่หยัง เดือนนี้บ่
เดือนนี้แหละ
ห่าน
ยังดอกที่เก้าที่เออ
วันที่ห้า เออ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
เก้าหนึ่งเห็นอะไรกัน
อะไร เออ มันแม่หัวสาวได้นั่นน่ะนะ
แม่มันอื่นหาดูดมัน
มันน่ะตลอดเตเลียเลย สิได้นอนเผาอีเลยสินะ พอดีโลดกับนอนหน้านี่ เอาพออยากกินห้ำซองเทิกนี่ซองแม่นนี่ นานนานนั่นนั่นแล้วมันจะเจ็บนะ โคมเอื้อยนะ
ขา
มัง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 ไล่ซองโตนี่วันเวียนนี่
โท นี่
โอ้ยบักขาใหญ่มันก็มาหาแม่มึงนั่นแหละ
ผู้ ผู้ อืม
ไอ้ขาใหญ่
อืม
มันเห็นแม่มัน
เพื่อนกับสิเบิดปลาล่ะ
เพื่อเป็นตะสังเถอะ เป็นตะสังแท้ชัก
เฮียนจับมันแน่ ฮะเทพไทย
ถ้ามันนอนล่ะจับมันหูดีอยู่
เทพไทยเออเศร้าและสะบือเพิ่นน่ะ
เอาละ ไทยพี่น้องเอ้ย
นอนเข่าเหมือน สะบือก็ได้ หงอยเทพไทยนี่ ตัวนั้นกันบริคุ้นมัน มีหอดเงินซื้อหัวอาหาร สิเบิดเลยเด้ จะหน่อยก็เฮ็ดแซวแมวอยู่แล้วบัดนี้ข่าวหน้าแซงก็จะคิดได้ซำใด
อัมบะ
เพื่อซองคนเด้
แม่มัน
เผาดองอีก
แม่มัน
อืมอืม มันบ่มีน้ำพ่อเอ้ยไปหาเนี่ยมาจูบน้ำใส่หญ้าเฮานะนี่
ไปหาแม่มันเลย
เออ ปีเฮาออกแล้วห่วงหนึ่ง น้ำเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย หันเดอันชวนหญ้าเฮาตัวน่ะ พอดีเด้งขึ้นมานี่มันหักสายยางกับบ่มี โห ซื้อเอาสายยางเหอะ มาไว้ ไว้จูบ สายยางเปคือเฮาใส่นะบ่มีบ่ ไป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 
เกลือไก่เอางัวออกแล้วพี่น้อง
ไก่ก็ ไก่ก็ใส่ห้ำเอาพี่น้องเอาเอายาให้มันกิน หักหากมันเป็นโรคอันนี้มันคือโป๊กมันคือยาสิเฮ็ดคอกให้มันใหม่อยู่แล้วจะให้เจ้าเขาไป
ครับ
มันบ่ให้ตู้
ไว้รูปเดือดถ้าอยากจับงัวน้อย
แม่ดากนะแม่เลียกินนมมาได้นะแม่เลีย
อืม
แม่มันสอดพัน เนี่ยไทยมาล้างมือ ใครไหนแต่บืดน้ำบืดในใส่พี่น้องเอ้ยนอนนาก็ได้น้ำอันน้ำคลองลงมาก็เต็มให้นะ แล้วก็น้ำได้ก็มี หากอันไฟนะคอใส่น้ำข้าเจ้ายังบ่ทันได้ได้ไฟเป็นของเจ้าของ ไป ล้างมือโอเค โอเคยัง
โอเค
โอเค บอกป้าลุงบอกป้าลุงไปเจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเดี๋ยวเด้อสบายดีป้าลุงมื้อนี้เทพไทยสิไปบุญวันพ้นก่อนมาเตรียมตัวไปบุญวันพ้นก่อน
เห็นที่บ้าลุ ง ดูดู ด
อืม
ู
ไปโอเคพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเดู้
ดู ด
อสาวสุปนีและก็สุปนีสีแก้วซองซอง
เบอ
ฝากไปกำลังแรงใจแล้วก็บ่ขามโฆษณาด้วยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้างามๆบ๊ายบาย หัวกันยองๆบ่ทันเลยวี <laughs> หัวยองนะ
เออ
อ้าดอกมะม่วงดอกมะม่วงเฮา